ใครรอคอยเงินอยู่จะได้เงิน หรือได้งานได้เงิน หรือคุณอาจจะได้แบบว่าได้เงินจากนายทุนใหญ่ก็ได้ค่ะคุณอาจจะมีการติดต่อธุรกิจกับนายทุนใหญ่อะไรอย่างนั้นอ่ะก็มีโอกาสการได้เงินนะคะของชาวราศีตุล ส่วนบางท่านจะมีโชคทางการเงิน <coughs> ได้ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ส่งเสริม พ่อค้าแม่ขายเงินเข้ามา เจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่ใครทำงานเบื้องหลังใครทำงานประเภทสื่อ ต่างๆนะคะโอกาสก็มาใครต้องการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆหรืออยากจะมีที่ทำกินใหม่ ก็มีโอกาส และก็บางท่านได้เงินอะไรเก่าๆด้วยนะ ได้เงินอะไรเก่าๆที่คุณหวังอยู่หรือที่คุณรอคอยอยู่ก็ยังได้ นะคะตรงนี้ แล้วก็ จะมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมคุณด้วยค่ะ ของชาวตุล ใครที่จะเดินทาง ไปได้งานไกลบ้านหรือคุณอยู่ไกลบ้านต้องเดินทางมาทำงานใกล้บ้านก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกันของชาวราศีตุลน่ะ เจรจาพาทีได้ลูกค้าได้เงินเก่าได้ลูกค้าเข้ามาเอื้อประโยชน์ด้วยช่วงนี้วาจาเจรจาทั้งนั้นเลยค่ะนะคะของชาวราศีตุลแต่ราศีตุลต้องบอกก่อนว่าคุณก็ต้องมีรายจ่ายด้วย ช่วงนี้นะคะรายจ่ายเรื่องของครอบครัวรายจ่ายเรื่องของบ้าน นะคะเรื่องจะรายจ่ายเรื่องของคนในบ้าน รวมไปจนถึงสุขภาพร่างกายของคนในบ้านด้วยก็มีให้เห็นด้วยเช่นกัน นั่นคือรายจ่าย ใครอยากจะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสนะ นะคะมีโอกาสหรือคุณจะทำบุญบ้านน่ะ ถ้าใครอยากจะทำบุญบ้านมีโอกาสได้ทำบุญบ้านค่ะ นะคะในช่วงจังหวะนี้ เด่นๆเลยก็คือคุณจะมีโชคกับผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะหรือไม่ว่าคุณจะไปหันไปติดต่อเจรจาตกลงการค้าการขายอะไรใดๆของคุณหรือรวมไปจนถึงธุรกิจของคุณอ่ะนำพาโชคการเงินมาสู่คุณทั้งนั้นเลยอ่ะ ความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ใครอยากจะไปศึกษาต่อระดับสูงมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อระดับสูงรวมไปจนถึงการไปศึกษาต่อรวมไปจนถึงทำงานคู่ขนานไปด้วยก็มีโอกาสทั้งนั้น นะมีโอกาสทั้งนั้นใครรอการปรับการโปรโมทการโยกการย้ายเด่นมากๆนะคะเด่นมากๆแล้วก็ช่วงนี้หลายๆท่าน เหมือนกับคุณมีโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งกับผู้ใหญ่เขาให้โอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะตรงนี้ มันหมายถึงโอกาสตรงนี้มันสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนะ สร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็สร้างอะไรสร้างเงิน ใครจะเจรจาค้าขายบ้าน ขายที่ขายทางมีโอกาสแล้วค่ะ ช่วงจังหวะนี้ คุณจะขายบ้านขายที่ขายทางก็